สวัสดียามเจ๊าเมืองพะเยา พามาเดินแอ่วกว๊าน ตลาดกว๊านพะเยา ตลาดในเมือง มีของกิ๋นมากมาย อยู่เมือง ในเมืองนะคะ มีทุกอย่างเลย อยากกินอะไร แต่ต้องมาแต่เช้านะ มาแต่เช้าก็จะเจอของเด็ดๆ ดีๆ ซื้อกับข้าวไปกินบ้านได้สบาย เดินชมไปเรื่อยๆ ก๋วยเตี๋ยวอันเจริญนะคะ ก๋วยเตี๋ยวยอดฮิตของที่นี่ มีปลา มีแคบหมู มีสตรอเบอรี่ กิโล 50 บาท ข้าวโพด ดอกไม้ ผลไม้ต่างๆ ผักพื้นบ้าน ปลาท้องถิ่น มาเที่ยวกันเยอะๆ นะ จังหวัดพะเยาจะได้ครึกครื้นสนุกสนาน ข้าเจ้าเป๋นสาวเจียงฮาย ยังบ่ได้ใผมาเป๋น มีปลาแม่น้ำด้วยนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้